ทุกคน อ้าว ทุกคนนี่กระด้งนะฮะทุกคน ขนาด 4 ขนาดนะฮะ S M L แล้วก็ XL ใครกินหมด XL ภายในครึ่งชั่วโมงเขาให้กินฟรีเลยนะฮะร้านนี้นะฮะ ร้านอะไรรู้ไหม กะเพรากระด้งบ้านฉันตรงวัดสวนดอกเลยทุกคน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูยอที่อร่อยมาก นี่มีขนาดปกติแล้วก็ขนาดผิดปกติด้วยนะฮะ มีการใช้คำแบบน่าสนใจนี่นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูกระด้งนู่นด้วยนะฮะ นี่เมนูเขามีรายการดีกรีความเผ็ดนะ ไม่ใส่พริกเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากแล้วก็เผ็ดไปถึงชาติหน้านี่เผ็ดจริงนี่ฮะเลยกินไม่หมดฮะนะฮะแล้วก็ใครกินฟรีได้เนี่ยฮะวันเกิดมากินฟรีได้นะครับ แล้วก็กินไซส์ XL ขนาดกระด้งจริงเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูทุกคน กระด้งขนาดจริงเลย กระด้งจริงเลยที่ฝัดข้าวเนี่ยนะฮะใครกินหมดภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยใหญ่มากทุกคน ใหญ่จริงนะฮะเห็นไหมเท่ากับกำแพงเลยทุกคนรั้วเลยนี่ฮะบรรยากาศ วัดสวนดอกจะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราออกจากประตูนี้ไปเลยนะทุกคนไปเข้าวัดสวนดอกได้เลยเนี่ยฮะนี่ประตูวัดสวนดอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะทุกคนนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูยอบ้านฉันสูตรเมียน้อยด้วยนะเห็นไหมเขียนเอาไว้แล้วก็นี่คือร้านกะเพรากระด้งค่ะทุกคนนี่ฮะถ้าเกิดเราเดินออกทางนี้เนี่ยเราออกทางเดิมก็จะเป็นซอยศรีวิชัยถูกไหมฮะกะเพรากระด้งแต่ถ้าเราไปทางวัดสวนดอกเลยเอ้าอุณหภูมิสูง